Yo what's up ดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะท่านผู้ชมนะมีเล่นทั้งในส่วนของ iOS Android และคอมพิวเตอร์ PC นะมีเล่นแบบแนวเนื้อเรื่องนะครับจะอยู่มุมบนซ้ายมือแบบนี้นะครับเล่นแนวเนื้อเรื่องได้นะครับหรือว่า quest เสริมอะไรต่างๆพวกนี้ก็เล่นได้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ถ้าเป็นแบบ PVP จะเป็นรูปดาบด้านล่างขวามือตรงนี้ดาบไขว้ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับวิธีดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะหรือว่าปักหมุดหน้าโปรไฟล์นะครับไปดูกันได้แล้วก็เกมนี้มีแค่ภาษาจีนนะท่านผู้ชมนะซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถที่จะกดผ่านแอปแปลภาษาได้เลยนะครับในตัวเกมเราก็สามารถที่จะรู้เนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะท่านผู้ชมอ่ะเราจะมาเล่นตัวละครตัวใหม่นะครับที่เราเพิ่งสุ่มมาได้ก็คือโซโลนะโซโลภาควาโนะคุนิกับดาบเอ็นมะหรือริวมะน่าจะไม่ได้ดาบเอ็นมะน่าจะใช่นะ มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับเราจะเอาดาบอินมะมาลง PVP สักหน่อยล่ะการคนดูว้าวราชาบอยปูไหนตัวละครเข้ามาก่อนนะครับนี่โซโลนะครับกับดาบอินมะสโนตริงเนี่ยท่านผู้ชมโคเท นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจะเอา รูฟี่นะเพราะผมไม่ได้เอารอมานะฮะท่านผู้ชมผมไม่เอารอเข้านะครับรอมันโหดอยู่นะครับแต่ว่า จังหวะแบบที่ผมต้องแบบตั้งใจสู้อย่างเงี้ยมันจะเล่นยากหน่อยนะครับท่านผู้ชมเย่เฮ่มาเว้ยกับแชงคูสโอเคอ่ะอันนี้ผมมาไต่แรงนะครับท่านผู้ชมไปลุย ตกมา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 ตกกวางตกมาตกมาตกมาตกเฮ้ยราชาโปโอ้โหเจอของแข็งว่ะ เอ้ยเจออาจารย์เรานะครับท่านผู้ชมนะมีฮอกกับ ไคโดนะครับแล้วก็โอ้โหแชงคูสอันดับ25ซะด้วย เล่นแรงอันดับ25เลยเนี่ย เอาว่ะโหเจอของตึงนะเนี่ยคนดู มาดิ แต่ไม่เคยขัดครับจัดให้ตลอด สวยครับ สวยปุ๊บ นี่ครับสวยโอ้นี่เยียนี่หยอสวยครับเฮ้ยบ้าเอ้ย ปึ๊บนี่ สวย นี่นี่นี่โดนโดนโดน วิ สวยครับ นี่สวยสวยปัดเป่าปัดเป่าสวยปัดเป่า ปัดเป่าปัดเป่าสวยเย้ วิ่งฟูฮูเฮ้ยอย่า อุ้ยโอ้นี่คีเรีย เนี่ยทำไมผมแบบผมแดชหลบไม่ได้วะจังหวะอย่างเงี้ยปึ๊บนี่นี่ โดนอย่า <laughs> นี่เรียบร้อยครับอ๋อดาบเอ็นมาเคลือบฮาคีวิชาสามดาบโอนิเคียเรีย ยาฮู แตกไหมนะยื้อถึงก็เจ็บนะคนดูแต่ไม่ถึงก็แตก วู้ฮู้ นี่แน่สวยสวยสวยเรียบร้อยครับโอ้โคตรโหดคนดูผมบอกเลยว่าโซโล ตัวนี้โหดนะฮะท่านผู้ชมนะโจมตีระยะไกลด้วยโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย แวงอ้าวทำไมมันไม่เข้ามาวะ ตรงๆชูริวแกไคโด อ๋อมันหลุดคนดูอ้าวหลุดงี้กระโดนเนี่ยครับผมบอกเลยติดบูทดิหลุดอย่างงี้ ติดบูทดิครับสวยสวยสวย ปู หยอ หยออิโชริวชวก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  หยอ ปั่นครับสวยโกนโหดโกนตรึง เนี่ยมาลุดอะไรตอนนี้มาลุดตอนไต่แหลงผมว่าไม่น่าใช่นะคนดูนะไม่ใช่นิสัยพวกคนปกตินะครับพวกนี้ ชวาง ชวาง โอ้นี่คีรีสวยหนึ่งสับสองนี่แน่ ดาบขั้นประหาร เอาว่ะเอาว่ะหยอ สวยครับจวงนี่นี่ สับสับ ติดคอมโบโคตรดีคนดูผมบอกเลย หยอ สวยครับประหาร ย่า แกน่ะได้ตายไปแล้ว แชงคูสอ๋อดาบเอ็นมาเคลือบฮาคลี ฮิกโชริวโอนี่เคเรีย นี่แน่ ยูฮู เฮือแตก โอ้โคตรโหดคนดูผมต้องเปลี่ยน skill เสริมนิดหน่อยนะนี่ นี่อุ้ยหล่อจัดคนดู ยูฮูโคตรหล่อ โหดผมบอกเลยตัวนี้โหดนะฮะเพิ่งจะซุ่มมาได้นะครับมันเป็นตั๋วนะตั๋ว หมดไปตั๋วประมาณเกือบ10 80 ใบนะท่านผู้ชมตัวนึงเกือบ80 ใบตลอดไม่รู้เป็นไรนะสุ่มแบบโอ้ย ออกยากนะฮะท่านผู้ชม ผมปรับ skill ก่อนต้องเป็น ถ้าโซโลนี่ผมต้องใช้ skill นี้ skill เสริมตัวนี้ โอเค ไป โตกะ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 ตรัวฉีตรวยตรัวตรัวปูเสื่อม มาดิครับน้อง มาเว้ยมาเว้ย เฮ้ยเจอกับอาจารย์เราอีกแล้วคนดู อุ้ยโห นี่แน่ สวยย่อ ปึ๊บ เอาดิ สวยนี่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 เป็นไงล่ะเฮ้ยเกือบไปแล้วนะพี่ชาย จ้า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  จ้าโดนโดน โดน ฮิกโชริวนี่ช่วง เอาดิเอาดิ อย่า โอ้ย
招いてない。
โอ้ย ปั๊บสวย จิ้ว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  จิ้ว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  จิ้ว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 สวยฮิกโชริว โดนตองตองเฮ้ยวืดได้ไงวะ เฮ้ย โอ้โหวืดหมดเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาจัด จิ้ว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  จิ้ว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  โดนโดน ฮิกโชริวอย่าตองตอง เรียบร้อยครับเป็นไงล่ะ ดาบอินมะครับอินมะมังกร <laughs> กดเกรียนน่ะกระทืบอาจารย์ตัวเองนะครับท่านผู้ชมนะ จิ้ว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 โอ้นี่คีเรโดนครับอย่างนี้ ตับเรียบร้อย อุ้ยจะสตดเฟียเสียเลย เอาสิ เยอะนี่แน่โดนโดน ฮิโชริว สวย หยอ หยอ โอ้ย โหโดนโอละไมโต เฮ้ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่แต่โซโลเราโหดคนดูโซโลเราโหดอย่าประมาทนะครับ บงหนิงสวยครับ อุ้ย สวยนะคนดูดีนะ นี่แน่ นี่อุ้ย โอ้ บ้าเอ้ย ปึ๊บ อุ้ย นี่แน่เอวีพันนัดข้าง เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมันโหดจังเลยวะโดนจัสโตนเฟียตลอดเลยเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย มา โอ้ สวย นี่ ผมพับสวย วางเฮ้ยทำไมไม่ล้มวะคนดู งงเลยนะ บากายรา นี่เลยครับโดน เฮ้ย เฮ้ย โดนนี่ โจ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  นี่เรียบร้อยครับไซโยนาร่าเหรอ นี่นี่แกประดิงกัน แกประดิงกัน เอาดิ อีกโชดิว <coughs> มาดิผ้ามาดิ สวยครับ โดน นี่อุ้ย อะไรหรอ อะไรหรอ เอ้ย เอ้ยกูเรียบร้อยเลยอย่างงี้ เรียบร้อยเลยดิอย่างงี้ เรียบร้อยเลยอย่างงี้โอ้ย บ้าเอ้ย มาคนดูลุย เอื้อโหแรงเกือบหายดีนะมีใบกันแรงอยู่นะครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่มาโซโลต่อดีแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ย โซโลเราแม่งเท่จัดคนดูผมบอกเลย นี่เป็นไงล่ะโดนนี่ครับสวยสับหนึ่ง สับสองอุ้ย นี่เนี่ย อุ้ยปุ๊บนี่เนี่ยเป็นไงล่ะเจอโลบครับสวย โดนนี่นี่ นี่ เป็นชุดเป็นชุด สวยอุ้ย โอ้มาได้มาได้ อีกโชริวชวงอู้ สวยครับนี่แน่ สวยโดนเชงเชงฮ่าฟุสัน เนี่ยนะไปตายไปแล้วดาบเอ็นมา โอ้นี่เคลียร์เนี่ย อ้าวคอมกูค้างปะเนี่ย <laughs> นึกว่าคอมค้าง ชุดเดียวคอมค้างเลยเหรอนี่แน่ เป็นไงล่ะโอ้เอาจัดว่ะ แซง มาเลยครับ สวย สวยเอ้ยโอ้ย นี่นี่ นี่ นี่อุ้ย โดนเอาคืนโดนเอาคืนคนดูโชะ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 เฮ้ยมันติดตัวแดงว่ะ โอ้ยเฮ้ย เร็วเหลือเกิน นี่แน่สับหัวครับเอาดิ เอาดิเอาดิ จ้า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 โอ้โอ้โอ้ สวยครับโดนชวง รอบสองครับเอ้ยมันติดอันตีไวมากเลยนะ คนดู โซโลล่างเนี่ย วาโนนี่เอ้ยคอมค้าง ค้างค้างค้าง วางสวยครับ นี่โหนี่คีเลยสวย นี่นะปั่นติดครับโอ้โอ้โดนคาราเต้ นี่อุ้ย อย่าโอ้โหเอาอีกแล้ว โดนกระสุนไฟเพลิงนะฮะท่านผู้ชม นี่เป็นไงล่ะเสยทีเดียวครับโหดจัดโซโลเรา โอ้นี่คิริ สับหัวก่อนโบ โดนอุ้ยโอ้โหโดนบาสุก้า กูแตกเลย อะไรกันครับเนี่ย มา จิ้ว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  กอสตีฟแฟตกัน นี่แน่ นี่แน่จัสโตเฟรีย บง นี่โอ้หมัดหนึ่งนี่แรงอยู่นะหมัดละ 2,000 เลยเหรอวะ เอาว่ะ สวย ปาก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 แกน่ะได้ตายไปแล้วลูฟี่อ๋อ เรียบร้อยครับคนดู โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะกับเจ้าตัวละครโซโลนะโซโลภาควาโนะคุนิโหดนะครับผมบอกเลยนะฮะไปสุ่มกันมาได้นะครับแล้วก็วิธีการดาวน์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดมากันมาได้นะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้พี่โค้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดู